Matichon Podcast.
Matichon Podcast ภาพเก่าเล่าตำนาน ภูมิบุตรของมาเลเซีย โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก สังคมไทยรู้จักเพื่อนบ้านมาเลเซียน้อยมาก ข่าวเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนใต้ที่ยืดเยื้อเรื้อรัง ดูเหมือนจะทำให้สังคมไทยรับรู้สถานการณ์จำกัด อยู่ที่เส้นเขตแดนของไทย ถัดออกไปจากนั้นคือมาเลเซีย เราแทบจะไม่ได้ยินอะไรมากนัก บทความนี้เพื่อการศึกษาเพราะแผ่นดินเราติดกัน เราควรเรียนรู้และพึ่งพากัน ก่อนคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ประชากรส่วนใหญ่ในแหลมมาลายู ได้แก่คนมาลายู บางพวกก็จะเป็นคนมาลายูที่มีหลักแหล่งดั้งเดิมอยู่ในแหลมมาลายู บางพวกเป็นคนมาลายูที่อพยพมาจากเกาะสุมาตรา ตั้งแต่สมัยอาณาจักรมะละกา เมื่อจักรวรรดินิยมอังกฤษได้เข้ามายึดครองดินแดนแถบแหลมมาลายู ก็ไปนำชาวจีนเข้ามาตั้งหลักแหล่งในดินแดนแห่งนี้ เพื่อจะให้คนจีนทำมาค้าขาย สร้างเศรษฐกิจให้เติบใหญ่ คนจีนส่วนใหญ่มาจากกวางตุ้ง ฟูเกียน กวางลี เข้ามาในแหลมมาลายู มาค้าขายเป็นกรรมกรทำเหมืองแร่ โดยเป็นลูกจ้างให้กับเจ้าอาณานิคมอังกฤษ เพราะชนพื้นเมืองมาลายูไม่ขอทำงานประเภทนี้ มหาอำนาจอังกฤษที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรยาวนาน สองร้อย ปี ส่งเรือปืน พร้อมทหารไปยึดครองดินแดนทั่วโลกเพื่อทำการค้า รู้จักนิสัยใจคอชนเผ่าต่างๆ ชื่นชอบทักษะการทำมาหากินของชาวจีน ดินแดนที่อังกฤษยึดครองจะมั่งคั่ง เศรษฐกิจจะขยายตัวด้วยพลังงานของชาวจีน ชาวจีนไปรวมตัวกันทำมาหากินบนเกาะปีนังและเกาะสิงคโปร์ ทุกอย่างเป็นจริงตามที่อังกฤษวางแผนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในมาเลเซีย ในเวลาไม่นานนัก เศรษฐกิจส่วนใหญ่ตกไปอยู่ในการควบคุมของคนจีน อังกฤษยังขนคนจากอินเดียเข้ามาอีกหนึ่งเชื้อชาติ นักประวัติศาสตร์หลายคนเห็นตรงกันว่า แนวทางของอังกฤษคือการมอบเศรษฐกิจให้กับชาวจีน มอบรัฐบาลให้กับชาวมาเล และให้ประชากรที่อพยพมาจากอินเดียทำงานในภาคเกษตรกรรม และในธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ในเวลาผ่านไป คนมาลายูเจ้าถิ่น และชนชั้นนำมาเลเซียเกิดความไม่พอใจ เพราะหันไปทางไหนก็เป็นธุรกิจของคนจีนทั้งนั้น เป็นเศรษฐกิจเพื่อการส่งออก คนมาลายูเชื้อสายจีนขับเคลื่อนการค้าขายไปได้สวย กลายเป็นกลุ่มคนที่มั่งคั่ง หากแต่ชาวมาลายูยังติดยึดกับอาชีพชาวนาชาวประมงกันส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นระบบเศรษฐกิจที่ล้าหลัง ประวัติศาสตร์ของมาเลเซียเต็มไปด้วยอิทธิพลของต่างชาติ เพราะที่ตั้งเป็นจุดยุทธศาสตร์ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ เป็นแหล่งรวมของพ่อค้า อิทธิพลของศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาแพร่หลาย ก่อนที่ศาสนาอิสลามจะเข้ามา การค้นพบทางโบราณคดีที่หุบเขาบูจาง เป็นหลักฐานที่แสดงถึงอารยธรรม ความเจริญของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ สมบูรณ์ด้วยเครื่องเทศ นักล่าอาณานิคม คือโปรตุเกส ต่อมาฮอลันดา ก็เข้ามาครอบครอง และในที่สุดก็ตกเป็นของอังกฤษ และก็อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ จนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง จากการต่อสู้เรียกร้องเอกราชของประชาชน อังกฤษจึงยอมที่จะคืนเอกราชให้กับมาเลเซีย สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อย มาเลเซียได้รับเอกราชจากเจ้าอาณานิคมอังกฤษ พรรคอัมโน เป็นพรรคที่มีบทบาทสำคัญในการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ ภายใต้การนำของตนกูอับดุลรามาน ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซีย ประกาศใช้รัฐธรรมนูญเมอร์เดกา โดยตัวรัฐธรรมนูญกำหนดสิทธิของชาวมาลายู จะอยู่เหนือเชื้อชาติอื่นๆ ซึ่งมีสาระสำคัญคือ สงวนที่ดินบางส่วนไว้สำหรับชาวมาลายู สงวนตำแหน่งราชการบางตำแหน่งให้แก่ชาวมาลายูเท่านั้น จำกัดโควต้าการออกใบอนุญาต และใบทะเบียนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับถนนและคมนาคม ให้แก่ชาวมาลายูเท่านั้น จำกัดโควต้าการให้ทุนช่วยเหลือการศึกษาให้แก่ชาวมาลายูเท่านั้น ให้อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ ให้ภาษามาลายูเป็นภาษาประจำชาติ แนวนโยบายที่กีดกันชัดเจนแบบนี้ ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ต้องเผชิญกับความขมขื่นโดดเดี่ยวของพวกตนและลูกหลาน ในช่วงเวลานั้นมีชาวมาเลประมาณร้อยละหกสิบสอง ชาวจีนร้อยละยี่สิบเอ็ด และชาวอินเดียร้อยละหก มีเหตุวิวาท ทำร้ายร่างกาย ทำลายทรัพย์สินระหว่างกลุ่มเชื้อชาติ ที่พร้อมจะเป็นชนวนระเบิดใหญ่ ถือเป็นเหตุรายวัน พศสองพันห้าร้อยสอง และ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด มีการจลาจลใหญ่จากปัญหาเชื้อชาติ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ก็เรื่องเชื้อชาตินี่แหละ ที่ทำให้เกาะสิงคโปร์ ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนที่ถูกกีดกัน จึงขอแยกออกมาจากมาเลเซียไปตั้งเป็นประเทศสิงคโปร์ เหตุการณ์เกี่ยวกับเชื้อชาติตึงเครียดสะสมก่อนวันเลือกตั้งทั่วไป นักการเมืองชาวมาเลคนหนึ่งถูกแก๊งชาวจีนสังหารในปีนัง ขณะที่นักเคลื่อนไหวพรรคแรงงานชาวจีนถูกยิงเสียชีวิตในการปะทะกับตำรวจในกัวลาลัมเปอร์ กลุ่มหัวรุนแรงเรียกร้องให้คว่ำบาตรการเลือกตั้ง และขู่จะใช้ความรุนแรง มีขบวนแห่ศพของนักเคลื่อนไหวที่ถูกยิง เกิดฝูงชนมารวมตัวกันตามเมืองใหญ่ต่างๆ กลุ่มใครกลุ่มมัน ไฟสุมขอนเริ่มระอุในแผ่นดินมาเลเซีย เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ชาวมาเลเชื้อสายจีน ออกมาเดินขบวนถือสัญลักษณ์ของพรรคแรงงาน และรูปของลิมซุนเซง สมาชิกพรรคชาวจีนที่ถูกสังหารระหว่างการเดินขบวนประท้วงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ โลงศพของเซงถูกหามแห่โดยฝูงชน เซงเสียชีวิตในการปะทะกับตำรวจ ทำให้ความตึงเครียดระหว่างชุมชนชาวมาเลและชาวจีนเดือดขึ้น ตั้งแต่ได้รับเอกราชในปี สองพันห้าร้อย ชาวมาเลซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ได้รับสถานะพิเศษภายใต้รัฐธรรมนูญ ในขณะที่ชนกลุ่มน้อยมักถูกปฏิบัติอย่างเลือกปฏิบัติ เชื่อกันว่าการเสียชีวิตของเซงเป็นชนวนชิ้นหนึ่งให้เกิดโศกนาฏกรรมตามมา สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง คือวันเลือกตั้งทั่วไปในมาเลเซีย ผลการเลือกตั้งคือระเบิดลูกใหญ่ คะแนนเสียงของพรรคที่คนจีนสนับสนุนในอดีตได้เพียง สองถึงห้า ที่นั่ง แต่ครั้งนี้กระโจนพุ่งขึ้นไปได้เพิ่มมาเป็น สามสิบแปด ที่นั่ง พรรคกิจประชาธิปไตยและพรรคเกรากันได้ชัยชนะเหนือพรรคพันธมิตรซึ่งเป็นพรรครัฐบาล นับเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของชาวมาเลเชื้อสายจีนที่ถูกกีดกันถูกปิดกั้นมาตลอด ค่ำคืนวันนั้น ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนรวมตัวกันออกมาเฉลิมฉลอง แสดงความดีใจตามท้องถนนในเมืองใหญ่ เช่น กัวลาลัมเปอร์ ปีนัง อาโลเซอร์ตา และอีโปะ ฝูงชนเชื้อสายจีน นับพัน เดินฉลองไปตามถนน กล่าววาจาถากถางเยาะเย้ยชาวมาลายู ในเวลาเดียวกัน ชาวมาเลถูกนำตัวจากพื้นที่ชนบทมายังกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งเป็นเมืองที่มีชาวจีนอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่ ชาวมาเลหลายพันคนเดินทางตั้งขบวนเพื่อตอบโต้กลุ่มชาวจีน สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง คือวันมหาวิปโยคในแผ่นดินมาเลเซีย เกิดการปะทะระหว่างชาวมาเลที่เดินทางไปร่วมขบวนพาเหรดและชาวจีนที่เฝ้าดูอยู่ในส่วนหนึ่งของเมืองหลวง เมื่อข่าวการทะเลาะวิวาทแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของกรุงกัวลาลัมเปอร์ ความรุนแรงก็ขยายตัวออกไปดังไฟลามทุ่ง ชุมชนชาวจีนถูกปล้นสะดม ทำร้ายร่างกาย วางเพลิง ทำลายทรัพย์สิน ฆาตกรรม รัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ การจลาจลทางเชื้อชาติครั้งนี้มีรายงานอย่างเป็นทางการของรัฐบาล ระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุจลาจลอยู่ที่ ห นึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย แหล่งข่าวทางการทูตและผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศในขณะนั้น ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตเกือบ หกร้อย ราย โดยเหยื่อส่วนใหญ่เป็นชาวจีน พระมหากษัตริย์แห่งมาเลเซีย หรือยังดีเปอร์ตวนอากง ประกาศภาวะฉุกเฉินระดับชาติ ส่งผลให้รัฐสภาต้องระงับการประชุม มีการจัดตั้งสภาปฏิบัติการแห่งชาติ ขึ้นเป็นรัฐบาลรักษาการ เพื่อปกครองประเทศชั่วคราว ระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ เหตุจลาจลสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ต่อโครงสร้างทางสังคมและการเมืองของประเทศ อาคารต่างๆถูกทำลาย รถยนต์ถูกเผา ยี่สิบแปด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เกิดการจลาจลขึ้นอีกที่เกาะเซนตุน เมื่อชาวมาเลโจมตีชาวอินเดียมีผู้เสียชีวิต สิบห้า ราย กล่าวโดยรวมแล้ว ความไม่พอใจของชาวมาเลเกี่ยวกับสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจของตน และความกลัวว่าชาวมาเลซึ่งถือเป็นชนพื้นเมือง หรือภูมิบุตร จะต้องสูญเสียกรรมสิทธิ์เป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดความไม่สงบดังกล่าวด้วย นายกรัฐมนตรีคนแรกของมาเลเซีย ตุนกูอับดุลรามัน ถูกกดดันให้ลาออก หลังจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเหตุการณ์สงบลงแล้ว รัฐบาลมาเลเซียประกาศนโยบายเศรษฐกิจใหม่ ที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวมาเล ด้วยความมุ่งหมายที่จะลดช่องว่างความมั่งคั่งที่ตามไม่ทันชุมชนชาวจีน กฎเกณฑ์บางประการ เช่น ไม่ว่าบริษัทไหนที่จดทะเบียนในมาเลเซีย จะต้องมีชาวภูมิปุตรา ถือหุ้นอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งคนทำงานส่วนใหญ่ของบริษัทก็ควรเป็นคนภูมิปุตราด้วย ภูมิบุตรคือชาวมาเลเซีย ซึ่งอพยพมาจากอินโดนีเซีย ชาวมาเลเซียเชื้อสายสยาม ชาวมาเลเซียเชื้อสายอินเดียมุสลิม ชาวจีนช่องแคบ หรือกลุ่มลูกครึ่งมาลายูจีน และชาวคริสตัง หรือกลุ่มคริสตังลูกครึ่งมาลายูโปรตุเกส แต่ไม่รวมถึงชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน หรืออินเดียในประเทศ นโยบายดังกล่าวไม่ไหลลื่น การลงทุนจากต่างประเทศหดหาย เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในทางลบ นายกรัฐมนตรีที่เข้ามารับตำแหน่งต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ทุกรัฐบาลหาทางปรับผ่อนปลนกฎระเบียบทั้งปวง เพื่อเปิดโอกาสให้ต่างชาติได้เข้ามาลงทุน ซึ่งก็กำลังขับเคลื่อนไปได้ดี สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมสถิติของมาเลเซียประกาศว่า รัฐสลังงอมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ซึ่งสูงกว่าอัตราการเติบโตของประเทศ ทั้งนี้รัฐสลังงอเป็นหนึ่งในสี่รัฐที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ ตามมาด้วย รัฐปะหัง ยะโฮ และกัวลาลัมเปอร์ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาโตเซรี อามี ฮัมซา อาซีซัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนที่สองของมาเลเซีย ได้กล่าวไว้ในระหว่างการเยือนเพื่อการเจรจาทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ว่า มาเลเซียกำลังก้าวหน้าอย่างมากในการกลับมาสู่สถานะเสือแห่งเอเชีย สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Oracle Corp ประกาศเตรียมลงทุนกว่า ยี่สิบเจ็ดพัน ล้านริงกิต หรือ หกจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสร้าง Cloud Region ในมาเลเซีย ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้องค์กรในมาเลเซียสามารถปรับปรุงระบบ ย้ายงานเข้าคลาวด์ และใช้นวัตกรรมด้านข้อมูล การวิเคราะห์ และ เอ ไอ ขอส่งท้ายด้วยข้อมูลจากลงทุนแมน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน กำลังมีสัดส่วนลดลงเรื่อยๆ โดยรู้หรือไม่ว่าจากการจัดอันดับ สิบ มหาเศรษฐีชาวมาเลเซียที่มีทรัพย์สินมากที่สุด โดยนิตยสาร Forbes จะเป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนถึง เก้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเลเซียมีจำนวนประชากรที่ถือสัญชาติมาเลเซียทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน หรือ หกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนประชากรภูมิบุตรหรือชาวมาเลเซียเชื้อสายมาเลที่นับถือศาสนาอิสลาม ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือชาวมาเลเชื้อสายอินเดียและอื่นๆ ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนก็ยังคงมีจำนวนประชากรที่เป็นส่วนน้อยของประเทศ และสัดส่วนนี้ก็กำลังจะลดน้อยลงเรื่อยๆ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญ ห้า อันดับแรกได้แก่ จีน สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และไทย มาเลเซียคือเพื่อนบ้านที่จะร่วมมือกับไทยได้อย่างจริง ย้ำว่าจริง น่าจะเป็นฐานรากสำหรับการพัฒนาเพื่อพัฒนาแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้บ้าง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ